เทศบาลนครอุดรธานี จัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัย และป้องกันการบาดเจ็บจากการจราจรทางถนน เนื่องในเทศกาลปีใหม่ 2568 โดยสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุดรธานี ได้นำภาคีเครือข่าย เจ้าหน้าที่ และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม เข้าร่วม Kick off กิจกรรมณสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่ 1 เนื่องจากเป็นสถานที่ที่มีประชาชนเดินทางเป็นจำนวนมาก และเป็นพื้นที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลนครอุดรธานี
สวัสดีค่ะ จุฬาพัฒน์รูปดีผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุดรธานี ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมก็มีภารกิจการดูแลประชาชนนะคะ ในเรื่องการขับขี่ความปลอดภัยในฐานะที่เป็นเลขานุการของศูนย์ความปลอดภัยของถนนเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ จากสถิติ ที่ผ่านมานะคะ ในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ย อุบัติเหตุในการเกิดมากที่สุดเป็นอุบัติเหตุจากการขับขี่ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ขอเน้นย้ำในเรื่องการสวมหมวกนิรภัยสวมหมวกกันน็อกนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนใกล้ไกล ทำให้เป็นความเคยชินกิจวัตรเลยค่ะสวมหมวกกันน็อกนะคะ แล้วก็อีกอันนึงในช่วงเทศกาลก็จะมีการสังสรรค์แต่ละบ้านพบปะญาติพี่น้องที่มาพบกันในแต่ละปีนะคะ ก็อาจจะมีดื่มกันบ้าง ก็ให้ระมัดระวังดื่มไม่ขับนะคะ ง่วงก็พักนะคะ ไม่ควรดื่มในระหว่างการเดินทาง
ในช่วงเทศกาลปีใหม่จะมีประชาชนจำนวนมากเดินทางกลับภูมิลำเนา และท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เนื่องจากเป็นวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวัน ซึ่งจังหวัดอุดรธานีเองก็มีสถานที่สำคัญทางศาสนา และมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมมีชื่อเสียงหลายแห่ง เป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อการคมนาคมและโลจิสติกส์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จึงมีปริมาณรถและการจราจรที่หนาแน่น จากข้อมูลตัวเลขศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดอุดรธานี ระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึง 19 ธันวาคม 2567 พบว่าเกิดอุบัติเหตุทางถนนสะสม 11,949 ครั้ง มีผู้บาดเจ็บสะสม 14,232 ราย เสียชีวิตสะสม 321 ราย และพื้นที่ที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดคืออำเภอเมืองอุดรธานีจำนวน 96 ราย อันดับ 1 คืออยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี 31 ราย อันดับ 2 เป็นตำบลสามพร้าว 11 ราย
สวัสดีนะคะ เป็นตัวแทนของเทศบาลนครอุดรธานี ในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุในการเดินทางช่วงเทศกาลนะคะ ปีใหม่นี้ เราก็ มารณรงค์ให้ความรู้ในการเดินทาง เมาไม่ขับ หลับไม่ไปให้อยู่กับที่นะคะ เพื่อที่เราจะได้กลับบ้านไปพบญาติพี่น้องของเรานะคะ ในการรณรงค์เที่ยวนี้ เราจะรณรงค์ตามบ้านตามชุมชน แล้วก็ตามรถโดยสาร เราก็จะแนะนำให้คนขับในการดูแลผู้โดยสารชีวิตฝากไว้กับท่านเพียงคนเดียวนะคะ เมาไม่ขับ เราไม่ดื่มในการเดินทางนะคะ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่ อย่าเพิ่งเมานะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยกลับบ้านถึงบ้าน สวัสดีค่ะ
เทศบาลนครอุดรธานีได้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของพี่น้องประชาชน สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุดรธานี จึงได้จัดกิจกรรมรณรงค์ขึ้น โดยมีการเดินรณรงค์รอบสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่ 1 และพื้นที่โดยรอบ มอบสื่อรณรงค์ให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.เพื่อนำไปเผยแพร่ภายในชุมชน เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วเขตเทศบาลนครอุดรธานีให้มีความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2568 นี้
ที่สำคัญที่สุดเครือข่ายที่บ้านเราที่ชุมชนของเรานะคะก็คืออสม.ในการเฝ้าระวังเดินเคาะประตูในชุมชนของตัวเองนะคะในการเฝ้าระวังเรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัยในชุมชนของตัวเองเราต้องดูแลตัวเองเฝ้าระวังตัวเองรักตัวเองนะคะนี่คือภารกิจสำคัญ ในภาพรวมของเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ ช่วงนี้ ใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่อีกไม่กี่วันนี้เองนะคะก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะไม่ว่าจะอยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีหรือใครก็ตามทั่วประเทศของเรา ขอให้กลับบ้านอย่างปลอดภัย พบปะ ญาติพี่น้องอย่างมีความสุขให้รักษาสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรงขอให้มีความสุขในเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ